สวัสดีครับคุณคิดยังไงกับน้องแคทครับ
เร็วเร็วเร็ว เอาแล้วมึง อัดอยู่เร็ว
อยากจะบอกเลยนะแคทจ๋าพี่เห็นหน้าแคทนะพี่คิดถึงแม่ที่บ้านเลย
เอาทำไมอ่ะ
แคทเนี่ยมีผู้มีพระคุณต่อพี่มากเลยนะแคท ตอนจะนอนผมมีรูปแคทนะไว้ข้างบนแล้วผมก็กราบสามจบแผ่เมตตาให้แคททุกวันเลย
จากไหน
รูปแคทเนี่ยน่ารักจริงๆเลยแคทเนี่ยเห็นรูปแคทเนี่ยแม่มันอยากกิน
เออแคทห้องไหนครับเนี่ย
อ้าวแคทริยา
สอง
มาราศี
อ๋อปวชสองห้าใช่ไหมครับ
ใครอ่ะ ผมไม่รู้จักผมพูดถึงแคทริยามาราศี
อ้าวนี่แคทมาริยามาริรีอะไรนะครับ
นี่แคทใช่ไหม
ครับ
ปีสองเองน้องแคท
อ๋อน้องแคท
น่ารักมาก
ครับ
อยากให้เห็นตอนนี้น้องแคทไม่ใส่เสื้อผ้าโอ้โห ตอนนี้ใส่เสื้อผ้ากับไม่ใส่นะ
ครับยังไงครับ
ผิวนี่ อยากจะถามน้องแคทนะ แขนหรือหนังปลาดุกแบบ
ต่อครับต่อครับครับอ่าครับ
สูตรน้องแคทเนี่ยนะอยากจะบอกเลยเหมือนผ้าคลุมตู้เย็นมาก มันไม่คิดจะไปทำสูตรบ้างเลยเหรอพี่
อ๋อโอเคโอเค
ว่าไม่ต้องมึงจบไปมึงไม่ต้องไปทำงานที่แอบ
แล้วคุณคิดจะขอแคทแต่งงานตอนไหนเนี่ย
ยังจะให้ผมขอแต่งงานอีกเหรอ
อ้าวคุณ
แต่อยากจะบอกนะผมสร้างครอบครัวแล้วว่าผมจะมีลูกกับแคทมีลูกผู้ชายคนเดียวผมว่านั้นผมไม่เอาเพราะผม
ถ้ามึงได้ผู้หญิงอ่ะ
ผมนี้ผมเน้นประสิทธิภาพผมไม่เน้นปริมาณเนี่ย
ถ้ามึงได้ลูกหญิงมา
ลูกผู้หญิงผมก็ผมก็เลี้ยงครับเพราะว่าผมจะ
มาจากเมียใช่ไหม
ผมไม่ใช่คุณ เอาแล้วกันเล่นน้ำเขวแล้ว แต่จะบอกเลยนะน้องแคทเลยนะ พี่เห็นแป๊บเดียวเองนะโอ้โห รู้สึกชอบและอยากจะบอกว่าผมได้มีข่าวดีเร็วๆนี้
โห
เน้นมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ
จริงเหรอครับเนี่ยที่ข่าวดีเร็วนี้คุณคิดว่าประมาณ ปีนี้หรือชาติหน้า
นี่ถามมานี่คำถาม คำถามมึงเหมือนเหมือนดูถูก อย่าบอกนะครับว่าข่าวดีเร็วๆเนี้ยมันมีแน่
วันนี้เลยไหม
คุณว่าสินสอดประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าคุณพูดถึงสินสอดอยากจะบอกเลยนะ
ครับ
สินสอดเนี่ยนะผมจะซื้อกรุงเทพให้เขาซื้อกรุงเทพใช่ว่าจะซื้อกรุงเทพแล้วใส่ของของขวัญนั่นให้เขา
กรุงเทพ อ๋อกรุงเทพ
กรุงเทพไป
ไปมหานครมาหาที่นครครับไม่ไม่สามารถซื้อได้ครับตอนนี้
ไปสัมภาษณ์คนอื่นก่อนไป
อ๋อ
นี่ยังมหานครไปไม่ถูกเลย
ตกตกลงคุณข้อคุณคุณแคทจริงป่ะครับ
ผมชอบน้องแคทมาตั้งแต่ผม
ไหนพูดอีกทีครับพูดอีกทีครับ
ผมชอบน้องแคทครับ
ห้องไหนนะครับห้องไหนครับสองอะไรนะครับ
สองทับห้า
อ่าแล้วก็แล้วก็ชอบตัวไหนของแคทละ
ส่วนไหนครับส่วนไหน
ผมชอบอยู่ที่เดียวครับ
ที่ไหนครับ
ผมชอบไฝน้องแคท
อ่าคือว่าไฝ่ไฝ่น้องแคทเนี่ย มันทำไมถึงชอบไฝ่น้องแคทครับ
ไฟน้องแคทเนี่ยสุดยอดเลยนะอยากจะบอกจริงๆ
เอ่อประโยชน์ของไฝ่น้องแคทคืออะไรครับ
ไปตุ๋นยาจีนมั้งครับคุณคุณถามไฟน้องแคทเนี่ยอยากจะบอกตรงๆเลยนะ เป็นเคสเลยนะคุณ
เป็นเคสเลยเหรอครับ
คุณเจอมาคนดีๆที่ไหนมีไฟตรงนี้เม็ดเบ้อเร่อเลย
อ๋อแสดงว่าหายากมาก
ใช่
คนนี้หายากมาก
ถูกต้องครับน้องแคทเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับผมนี่มึงอัดวิดีโอจริงๆใช่ไหม
อ่าอ่า
คลิปเสียง
อ๋อจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี
หมายถึงไอ้ Windows Option ที่มันเป็นหน้าตาสีฟ้าๆไอ้ปรับพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะลง Windows ใหม่ กดไม่ได้